สวัสดีค่ะ พบกับย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ มาช่วยย่าต้อยปอกทุเรียนกันหน่อย วันนี้มีคนเอาทุเรียนมาส่ง จากสวนของตี๋หนับค่ะ ด้วยตากล้องพาไปเรื่อย มาดู มาช่วยย่าต้อยเร็ว
จริงๆเราทำแบบนี้ก็ได้เนาะทำเหมือนเขาทำ <laughs> ทำเหมือนเขาทำ โอเค มีดเราไม่คมเหรอ อืม มีดเราไม่คม มีดเราไม่คมแล้วเราจะทำยังไง
ได้สิย่าต้อยทำได้ by pp เพราะฉะนั้นก็ต้องทำได้ นี่ ให้มันรู้ไป อืม ไม่อยากให้เห็นมีดอ่ะ โอ้สวยมาก อุ้ยเขาจริงๆเขามีที่เลาะง่ายๆ ไม่เลาะเองอ่ะ โอ้ตัวเองดูสิ สวยมาก
อุ้ยสวยมาก สวยไหมสวยไหมสวยไหมโอ้โอ้ใกล้
ไป สวยค่ะ
โอ้ดูเปลือกบางมาก เดี๋ยวนะ โอ้จริงๆเขาปอกง่ายๆเนาะเราลืมวิธีปอกไปเองอ่ะ อืม ง่ายมากเลย บทจะง่ายก็ง่าย เช็ดก่อน โอ้ยตัวเองดู ดูก่อน โอ้โห ดูจะให้ดู ดูสิเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย สวยมากค่ะ สวยมาก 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 โอ้ย สวยมาก สวยมาก ออกได้ไหมลูก ออกมา โอ้ ดูนะคะ อ่า ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย นี่ค่ะ คุณภาพเลยค่ะ โอ้โห ต้องทานให้ ต้องกินโชว์ไหมเนี่ย เสร็จแล้วมาใครเมื่อกี้ใครช่วยลุ้นย่าต้อยมา มาดูมาดู นี่ แกะเก่งไหม ย่าต้อยทำได้เห็นไหม แกะทุเรียนหนึ่งลูก โหแต่ไม่อยากจะบอกเลยเนี่ย เพื่อนๆดูสิ นี่ นี่ค่ะ สวยมาก อ่ะ เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ นี่ ดูสิเนี่ย ต้องกินโชว์ใช่ไหมเนี่ย อุสวัสดบอกไม่ได้นะ ต้องกินโชว์ ทั้งหมดมีสี่ค่ะ ขนาดลูก ขนาดภูเล็กที่สุดนะคะ เม็ดแทบจะไม่มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ภูที่สาม นี่ภูที่สี่ ดูภูนี้ค่ะ ยาวกว่าหน้านี่ต้อยอีก เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณร่วง ไม่อดกินซะอีก ใครสนใจ อยากจะทานแบบของย่าต้อย ตามหาเองนะคะ ตีหนับชวน หิว ตีหนับ อยู่แถวเจริญรัตน์ ตามดูเองนะคะ ฝากช่องของตีหนับด้วยค่ะ แล้วก็ช่องของย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ แล้วถ้าไม่มี ตากล้องพาไปเรื่อย ย่าต้อยก็ไม่ได้ทาน ตามไปดูนะคะ ถ้าใครสนใจและอยากจะกินแบบนี้นะคะ ตีหนับชวนหิวค่ะ ของเขาดีนะคะ เรากล้าที่จะพูดได้ ย่าต้อยไม่ได้ค่าโฆษณาหรืออะไรนะคะ อันนี้พูดจากใจจริงที่ได้ของที่มีคุณภาพแล้วอร่อยแบบนี้ รสเนาะ ไม่ได้กินให้ดู เดี๋ยวถูกครูตำหนิ อันเล็กที่สุดแล้วกันนะคะ อ๋อ จริงๆแล้ว ย่าต้อยยังมี เอ่อ เขาแกะมาให้ลูกหนึ่งค่ะ ตี๋หนับสงสัยกลัวย่าต้อยแกะไม่เป็น นี่ เมื่อกี้โชว์ในไลฟ์พี่ก้องไปละ นี่ค่ะ ลูกนี้แกะเมื่อวานนะคะ ทานไปแล้ว ใครที่เคยทาน จะรู้เลยว่าความหวานของทุเรียนกับความมันของทุเรียนเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ ทุเรียนหวานหวานยังไงนะ ถ้าถ้าคนเคยกินของตี๋หนับแล้วจะรู้ว่ามันหวานยังไง อันนี้จะกินของลูกนี้ให้ดูนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อนุญาตนะคะ อืม อืม ดูเม็ดก่อนค่ะ ดูเนื้อดูเม็ดนะคะ อืม พูเดียวอิ่มมั้งเนี่ย ไหนๆกินแล้วกินให้หมดเนาะย่าต้อยบอกตีน่าบอกว่า ย่าต้อยเป็นคนที่ชอบทานกรอบนอกนุ่มใน นี่เลยค่ะ ถูกใจมาก จะได้ยินเสียงย่าต้อยเคี้ยวเลยนะคะ อืม อย่าว่ากันนะ ไม่อร่อยเลย ป้าแขกบอกทิ้งไปเลย ตีหนับก็บอกทิ้งไปเลยใช้ไม่ได้หรอก อืม ขออนุญาตค่ะ อืม อารมณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะ อืม ได้ประมาณสักสี่คนนะคะ มันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าย่าต้อยจะทำอะไรมาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันอีก จะได้เป็นกำลังใจให้ย่าต้อยได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ